นั้นเงียบอยู่ ยังไม่ได้
มุกดาหารเขาปล่อยวันนี้
โอ้ยบ่หับเรามานำเนาะ
ว่า
ย่านว่าท่าน
งานไป
ย่านว่าท่านไหลไหลอ่ะ
ไม่ตา
บ่ทันยันบ่ทันเขมร
เสียเสียแกอยู่ข้างแผงผมแกปลุกผมตั้งแต่ตี
เออมันนั่ง
5เนาะ รับคอมเมนต์เขาจะปล่อยแล้วนะ ผมยังไม่ตื่นอยู่
โอ้ย
ผู้เพิ่นปลูกรอบก่อนนั่นบ่
รับเขมร
ครับ มาอีกแล้ว
รับเขมรเอ
เขา
้ย
เจ้าคือมี
ว่าเขาถูกหลายดิ
เจ้าคือมี FC ก่อติดอัน
งวดนี้ขอให้เข้าอีก
FC น้องเบลไม่ใช่ FC ผม
รอติดอยู่ข้างร้านเลย
เพิ่นสิปล่อยแล้วติ
ไปนั่งตรงนู้นหนู ตรงที่เดิมหนู
มองมันมองมันมองได้มองมัน
ต้องเอาเก้าอี้
มุมไหนมัน
นั่นเดิน
ตรงนี้สิมัน เพราะว่าตรงนี้ปล่อยตรงนี้
นี่งานนี่แหละมานะ
โอรับ คนละรับเนาะ
รับไหนมีหลาย
แต่ว่าต้องเอาเก้าอี้มา
ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบ โอปอ
ได้ละเจ๊ตังนะ
เอาเออ เจ๊ตังอยู่ใส่
เจ๊ตังไปใช้นี่ เอาแล้วมาไปคือไปรถเจ๊ตัง
เอา นึกว่าเจ๊ตังแล้วบ่ทันฮอดอยู่บ่
มันบ่มีน้ำคันเร่ง
เอาเจ๊ตังมาพี่บ่
คันเร่งมันมีน้ำเกี่ยวลงไปได้
มาเลยมีน้ำ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะคุณผู้ชม
บ่แม่นว่าบ่ซื้อๆบ่แล้วบ่มาดิ
มาแล้วแวะซื้อปลานิ่นอยู่
พอดีเลยไม่ต้องรีบ
ประสาน
ดูกล้องมันยังไม่พอเนี่ย
มันกล้องด้วยครับ
เว็บปลอมหลายหลายนะครับเนาะ น้องเบลจนเครียดนะ
ให้แล้วเมื่อนึง
บอกเขาให้หน่อยว่าเบลไม่มีกลุ่มบอกเขาให้หน่อย
โอปอบ่มีไลน์
แบบเดียวแบบ
บัดนี้แล้ว
บรรยากาศก่อน
โอปอน้องเบลบอกว่า
ครับ
ไม่มีกลุ่มไม่มีไลน์ถ้าเขาให้ add ไลน์อย่าไปหลงเชื่อเขาก็ไปตัดเขาก็เอาตั้งแต่ นั่นแม่
เข้ามาบ่มีเอาออกกันบ่เอาแต่ว่ามี
แม่น เออเอาแต่ว่า
เราต้องไลฟ์สด
ทำเสียงโอ้ยเบา สุคลิปน้องเบลบอกสุคลิปเลย
มาค่ะคุณผู้ชมไลฟ์สดอยู่นะคะตอนนี้
แจกเงิน เอาเงินไปก่อน999 บาทเพื่อแลกมือถือ
เผื่อคนที่ยังไม่เห็นนะที่จริงไปลงไปแล้วรอบนึงนะคะ แต่ว่า
เสียหายเราไง
คนที่เพึ่
ใช่ครับ
โอปอก็มีก็พูดเหมือนกันนะ
งมาเพิ่งเห็นกับมี่เนาะ
มีเหมือนกันแหละครับ
นี่ช่องโอปอน่ะ
เอา เวรกรรมเลยทีนี้
ผู้ใดดังเอารถแล้ว
โอ้ยเสียงหลายเลย
แบบเดียวกันเลยของโอปอกันเลย
แบบเดียวกันเลยครับ
ใช่
เขาบล็อกผมไหม ไอช่องปลอม
เขาย่าน
ผมเลย
ตัวกินเห็นความเคลื่อนไหวเขาย่านไปก๊อปเขา
แม่ ผมก็เลยหาไม่เจอเลย ผมก็มีแล้ว
เปิดกล้อง เอามานี่เอามานี่
มันไม่เอาพี่โชคชัย
ไอ้คนโลกไป
รับอะไรนะ
รับมีที่มาจังมันปล่อยมันบ่หาย มันบ่หายเด้อ
เดี๋ยว
รับมีที่มา
รับสายใต้เลย
อย่างนี้รับสายใต้
รับเมืองใต้
รับเมืองใต้
บ่ถือว่าถือมันถือ ปล่อยสีเก่า
เจ้าบ่ไหวหวยเพิ่น
เออ
ปล่อยที่เก้าก็ยังแม่กันอ้วนหัว
เอามาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เสียงสั่น
เอาไลฟ์สดแล้วนะทุกคน ไลฟ์สดแล้วนะ อย่าพูดอะไร
หน้าแดงครึ่งครึ่งนะ
เออ
หน้าแดงครึ่งครึ่งมาพอกิน
เนี่ยคือบ้านพ่อมัน
ที่วันนี้
เขาเสียงคิดยากว่าเอาสั้นๆนี่ละติแต่นี้กิ้วมันสิได้หาย
สวัสดีทุกคนนะคะ มาเจอกันอีกรอบนึงนะคะ EP 2 EP 2นะคะ
ไปน้องเบล
ตรงไหนนะมองมานะ
EP 2
น้องเบล
ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ค่ะ
เอานี่ขอเดิมเด้อ เดิม
อ้าวว้าย ไปเขาเฮี้ยงกันรวดย่าย
ผมอยู่ข้างหน้าแล้ว
นี่
นี่มุมนี้ทำไมไม่มามุมนี้
ผู้ใดหลายเขาต้องผู้น้อยๆนี่เสียบใจก็ได้นี่นี่
เข้ามาเข้ามา
กล่องเลยพี่น้อง
เอาขยับมาอีกได้อยู่นะ
แล้วน้องเบลครับ
นี่เอาสั้นสองก็ได้
วันนี้มีหลายช่องค่ะ เมื่อกี้ที่ไลฟ์สดไปรอบนึงเนี่ยไล่ก่อนไปแล้ววันนี้ ทีมงานมาอีกก็เลยขึ้นอีกรอบนึงเนาะ
สำหรับผู้ตื่นเช้า
เมื่อกี้มันเศร้าโพดนะ เพื่อผู้ใดบ่ทันเนาะ
จักบาท เอาไป
เริ่มเลยเนาะ ได้ยัง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกช่องเลยนะคะ ทุกคนทุกช่องเลยเด้อที่มารับชม เนาะณขณะนี้ มื้อนี้วันอาทิตย์ ที่ 6 กรกฎาคม 2568 เวลา 9 โมง กว่าแม่นบ่นาฬิกาเป็นบ่ตรงเนาะนาทีนะ
9 โมงกว่า
9 โมงกว่าแหละค่ะ
9 โมง 20 นาที
ถ้าถ่ายทอดสดก็คือ9โมง20 นาทีนะคะ ขณะนี้ ผู้ใดเข้ามาแล้วทุกคนทุกช่องก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ
ให้ทีมงาน
แล้วก็ฝาก Facebook ช่องจริงเบลด้วย ช่องจริงมีช่องเดียวเท่านั้นนะคะ Facebook นะคะ ชื่อจริงเลยธนาพรพิมพ์ศรีใส่หมวกสีดำใส่เสื้อสีเขียว แต่ว่าเฟซปลอมมันก็เอารูปเข้าไปตั้งเป็นโปรไฟล์มันคือกันล่ะ แต่ว่าจุดสังเกตว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมนะคะอันนี้ขออนุญาตเด้อ จุดสังเกตถ้าเฟซจริง ผู้ติดตามจะอยู่ที่ 370,000 คนนะคะขณะนี้ ถ้าต่ำกว่านี้เป็นเฟซปลอมทันทีค่ะ ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น ถ้าต่ำกว่านี้ปลอมนะคะ ถ้าเขาใส่หน้าเบลนะ เฟซใดที่เป็นหน้าเบลแล้วก็มาแอบอ้างจั่งซี้ก็ให้เบิ่งเอาค่ะ แต่ว่าสำหรับทีมงานเพิ่นก็ช่องของเพิ่นก็บ่ว่ากันค่ะ ช่องของเพิ่นเพิ่นก็หลายช่อง โอ๊ย อันนี้ก็ของจริง <laughs> ของจริงค่ะ พูดถึงช่องใดที่เอาหน้าเบลไปนะคะ ที่เอาหน้าเบลไปขึ้นโปรไฟล์เนาะ อันนี้เว้าถึงตรงนี้ วันนี้ก็มื้อนี้มาเจอ FC เพราะว่าหลายคนขอมาก็คือเลขลับสายเขมร เลขลับสายเขมรเข้ามาแล้ว5งวดติดนะคะ5งวดติด งวดนี้ถ้าถูกอีกก็เป็นงวดที่6เบลนำเสนอ2งวด งวดแรกที่นำเสนอเข้า06ตรงๆ แล้วก็งวดที่ผ่านมาเข้า3ตัว 3ตัวกลับอะค่ะ เบลให้อะไรนะ462มันออก246ก็คือ3ตัวหมุน6ประตู แล้วก็เขาให้61นำระวัง61มันไปออก91เนาะเสียดายแค่สั่นเข้าบนล่างเลย91 46 3ตัว2ตัวแตกทุกประตู วันนี้ก็ได้มาแล้วค่ะ ได้มาแล้วได้มาปุ๊บก็ปล่อยเลยนะคะ ไม่มีกัก เมื่อวานไปเอามาสดๆร้อนๆได้มากลางดึกคือกันกว่าสิกลับมาฮอดบ้านก็ดึกดื่นค่ะ ก็เลยบ่ปล่อยดอก มันดึกแล้ว
ครับ
รอทีมงานมามื้อเดียวกันดีกว่า ก็เลยเป็นปล่อยมื้อนี้พร้อมกันเพราะว่ามันดึกแรงนะ ก็ได้มาแล้ว เพิ่นฝากบอก ทางเจ้าของที่เพิ่นได้มาเพิ่นฝากบอกว่างวดนี้50% นะคะ 50% ความมั่นอกมั่นใจบ่คืองวดก่อนเด้งวดก่อนเรามั่นใจเด้ งวดนี้ 50% เนื่องจากมันเป็นกระแสมาก คนจับตา ย้านมันหลุดนะคะเว้าตรงๆเลย อยากให้คุณผู้ชมระมัดระวังค่ะระมัดระวังนะคะ ไปหยิบลอตเตอรี่คนละใบ2ใบ3ใบ4ใบก็แค่นี้พอค่ะ อย่าไป มั่นใจอิหยังบ่มีหยัง 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ดอกค่ะ เราต้องเผื่อไว้นำเผื่ออกเผื่อใจไว้นำค่ะ พร้อมหรือยังจ๊ะพร้อมแล้วเตรียมสมุดปากกาจดเลย
เตรียมสมุดปากกานะครับ
เตรียมสมุดปากกาจดนะคะเลขลับสายเขมรงวดวันที่16กรกฎาคม2568นะคะ
กี่งวดแล้วนะครับ ที่เข้ามา
เข้ามาแล้ว5งวดติด
5 งวดติด
ค่ะ
รับสายเขมร
งวดนี้งวดที่6นะคะเตรียมตัวจดเลยค่ะ
คือเขาส่งมาให้น้องเบลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เลขของน้องเบลใช่ไหม
ไปเอาเมื่อวานเนี่ยไปเอา
ไปเอามา
มาแล้วนะคะรับสายเขมรงวดวันที่16กรกฎาคม2568 3ตัว2ชุดเหมือนเดิมนะคะคือ103แล้วก็528 103แล้วก็528 ส่วน 2 ตัวมี 03 01 แล้วก็ 28 03 01 แล้วก็ 28 ค่ะ โชว์ตัวเลขบ่
จำอีกรอบนะครับ
103 528 103 528 2 ตัว 03 01 แล้วก็ 28 เตรียมแคป เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวหมุนกล่องก่อน เพราะว่าเบลใช้กล้องหน้า
รับเขมร
ใช่ เห็นบ่ล่ะ กลับกล้องให้เบลเนี่ย กลับไป
กลับแล้วครับ
กลับแล้ว
กลับแล้วบ่โอเคค่ะ แคปหน้าจอ
วันนี้รู้สึกว่าสิหลายหางกว่าเก่าบ่น้องเบล
ซ้ำเก่า
ซ้ำเก่า
ซ้ำเก่าบ่
แม่น
เท่าเดิม
3 ตัว 2 ชุด 2 ตัว 3 ชุดเหมือนเดิม
อ๋อ
เท่าเดิม
เท่าเดิม
มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว รับสายเขมร
ระมัดระวังนะคะ วันนี้ 50-50% เท่านั้นนะคะ
ที่จะซื้อเลย
ฮะ
งวดที่แล้วสามตัวเนาะ
กดลง กดลงหน่อยหนึงเออ
ซูมเอา ได้ไป
โอเคได้แล้ว
ดูค่อยๆหมุน
ได้ไป
พอแล้ว
เอามันแคปออกพี่น้อง แคปหน้าจอเลย เอา
โอเค
โอเค
มาหมุนซ้ายมา เอาแคปหน้าจอ น้องเบลมากตัวใดก็ได้ยินว่าน้องเบลมากอยู่
ก็ที่เพิ่นให้ไหลนั่นล่ะก็มักนำเพิ่นตัวนี้ล่ะ103 103ชอบ103ค่ะ ก็ไปตัดเล่นโลด เพราะว่างวดก่อนเห็นว่าถ้าตัดมันก็เข้า46เบลบ่ได้ตัดให้ดิ
น้องเบลมากตัวใดกว่าครับ
เบลชอบ103ค่ะ
ครับ
ชอบนำเพิ่นให้ไลมานี่ล่ะ เพิ่นก็เน้น103
โอ้เพิ่นเน้นตัวนี้มันมาครับ
ค่ะ
103เพิ่นตัดออกมามีจะคู่จากหางครับ
เขาตัดแค่03 01กับ28เท่านั้นค่ะ แล้วก็เฮากับไปถ้าเฮาไปตัดเองมันก็ได้แค่6หางเอง
ครับ
จ้ะท่านจะเรียนหมดทุกชุดเด้เนี่ยมันก็สิ
กันพลาดเนาะ
ก็เน้นนักเอา ไปหยิบจับลอตเตอรี่
แต่ว่าเพิ่นบ่แยกให้หมด
บ่ค่ะมันสิเป็นลายโพดมันสิเบิ่งคือจังลาย เฮาเคยให้ซ้ำนี้เฮาก็ซ้ำนี้แล้วแต่คุณผู้ชมจะพิจารณาเอาค่ะ
เพิ่นให้มาตัวใดแน่น้องเบล
103 528 01 03 28รับสายเขมร
1กค68เด้อพี่น้อง
รับสายครับมี ครับ
ยัง
เพิ่งตื่นแล้วน้องเบลรู้สึกหงอยๆยังไงไม่รู้
โอ้ยก็มันไม่สดชื่นหรอก
มันซีเรียสมันเครียดใช่ไหม
ซีเรียสแล้วมันก็
โอ้
เหนื่อยใจ
มันไม่มั่นใจด้วยไงงวดนี้นะ
แนวทางเนาะมันก็มีเข้ามีหลุดแหละครับผมเนาะ
ไม่มั่นใจนะบอกตรง
โอ้ยถ้า ถ้าแม่นมันก็รวยกันทั้งประเทศแล้วล่ะเนาะ
ๆเหมือนงวดก่อนเห็นไหมไปพูดยังไงงวดก่อน
มันก็มีเข้ามีหลุดเนาะ ครับ
งวดก่อนมั่นใจไหม
อืม
งวดก่อนน่ะมันก็แตกจริงๆแต่งวดนี้นะบอกไว้ก่อนว่า50-50
ครับ 50-50นะครับ FC ครับผม เราก็ไม่รู้เนาะมันจะเข้าหรือมันจะหลุดนะครับ ก็น้องเบลก็เป็นสื่อกลางสะพานบุญนะครับผมหาแนวทางมาฝากนะครับเขาก็ส่งมาให้น้องเบลอีกทีนึง
ใช่
นะครับผม
แล้วก็ได้มาจากเขาไม่ใช่เลขเบลไง
ใช่ ใช่
แต่ว่าเขาเป็นผู้มา
ครับ
เป็นคน
สื่อกลาง
เป็นพิธีกรว่ายังไง
เป็นพิธีกรพูดแทนเขา
พูดแทนเขาค่ะเป็นตัวแทน
นะครับ ก็มันแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับผมก็เป็นธรรมดาเนาะ
กายาว่ากัน
ครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เอาตัวเลขอีกสักรอบนะครับ
อืม
มีตัวใดเนี่ย
งวดที่ผ่าน
พูดเอา
สองรับ
มี103แล้วก็528 103แล้วก็528
ตัวเน้นมีบ่ครับ
เน้น103ค่ะ ตัดก็คือ03 01 28ค่ะทำนี่หลีกรับสายเขมรวันนี้ กดไลค์กดแชร์ให้ทุกช่องด้วยนะคะ ช่องทีมงานทุกคน
ครับผม
เอาช่องจริงที่มาทายถ้ามีช่องใดแน่คอย FC สิได้อัน
โอ้ยจำได้
โอ้
ปลอมลาย
แต่สร้างเพิ่นบ่
เบิ่งโปรไฟล์เอานะครับเนาะ
เบิ่งเบลนี่เพราะว่าบ่ต้องไปสนใจถ้าโปรไฟล์ใส่รูปหน้าเบลนะก็สังเกตเอา
เพจปลอม
เพราะว่าถ้าช่องอื่นๆเพิ่นก็ใส่รูปเพิ่นอยู่แล้วบ่เกี่ยวกับเบล
นะครับ
ถ้าว่าสิปลอมก็คือคนที่เอารูปเบลไป
ว่าทุกคนมาถ่ายทำนี่มันว่าปลอมอยู่ละ
บอผู้มาเคยทำมันเป็นช่องของเพิ่นอยู่แล้ว ความหมายคือคนที่เอาหนารูปเบลไปขึ้นโปรไฟล์
ไปปักลิงก์นั่นปะ
ไปโปรไฟล์น่ะที่มันใช้รูปโปรไฟล์เบลน่ะ
คือต้องให้ดูคนติดตามเนาะต้องให้ดูคนติดตามนะครับ คนติดตามน้องเบลเท่าไหร่นะครับผม
370,000
370,000ครับ ต้องดูคนติดตามนะครับ ถ้าดูง่ายๆเลยคือดูคนติดตาม
ก็แล้วแต่เพิ่นดอก
ต่อไป
น้องเบล
บอกทุกมือ
รับสายเขมรมีตัวไหนบ้างน้องเบล
รับสายเขมรมี 103528 103 แล้วก็ 528 0301 แล้วก็ 28 ค่ะ แค่นี้
ขออีกรอบหนึ่งจ้า
103528 103528 030128 รับสายเขมรค่ะ
กี่งวดแล้วนะครับ
6 งวด
6 งวด6 งวดเรียงเลยเหรอครับ
งวดที่ 6 5 งวดติด
5 งวดติดเลย
งวที่หกถ้าถูก
งวดนี้มั่นใจป่ะครับงวดนี้
วันนี้ความมั่นอกมั่นใจเหรอเขาบอกว่า 50%เท่านั้นนะคะ
ไม่เหมือนงวดเมื่อกี้เนาะ
ไม่เหมือนงวดเมื่อกี้ แล้วก็อีกอย่างก็คนจับตามอง แล้วมันเป็นกระแสมันมักจะโดดลดตัวคันมันเป็นกระแสหลายมันมักจะว่าเขาไหม
คนจ้อง
เอาย้ำอีกรอบ
103528 103528 0301 แล้วก็ 28 ค่ะ
แนวทางน้องเบลนะครับรับ
เอาอีกรอบน้องเบลย้ำให้อีกที เพราะว่า
ลืมกดว่ะ
ลืมกด
เขาไม่ได้
อ่ะ
103528 103528 0301 แล้วก็ 28 ค่ะ
รับสายเขมร
รับสายเขมรค่ะ เอาทางไลฟ์สดเดี๋ยว เอาไลฟ์สดเป็นยังเบิ่งเห็นบ่
โอ้ยมันอยู่เสื่อนบองนั่นพอดีนะ ยกขึ้นอีกจังหน่อย เออ
โอเคเนาะ
โอเคครับ
ของกัน
โอเคเด้อตามนั้นเลยพี่น้อง FC นะครับทาง Facebook
ครับพี่น้อง
ตามนั้นนะครับพี่น้อง FC
บ่มัน
เส้นเตี้ยเห็นไปครับ
เรียบร้อยแล้วครับผมแต่ว่าก็มีสิทธิ์ออกได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อถึงที่ว่าบ่มั่นใจ มีสิทธิ์ออก มีสิทธิ์ไม่ออกทั้งสองอย่างพี่น้องพิจารณาเอาเอง
เท่านั้นสองคำออก
ครับ กับบ่ออก
ก็บ่ออก
ถือกับบ่ถืออ่ะมานี่ทั้งผู้ใด
ครับ
เอาว่างไว้หน้าตักเดียวว่างไว้หน้าตักอันแม่นสิถ่ายภาพนิ่งว่างไว้ออกมาเออเอาภาพนิ่งมือออกจังสีดีกว่าโยก
เบี้ยแดง
จ้า เอาด้วย เอาด้วยคน
โอเคนะครับพี่น้อง
ขอบคุณน้องเบลนะครับ
พี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ รับสาย
ขอบคุณน้องเบลค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
บอกอีกรอบไหม
หืม
รับสายเขมรตัวใดก็
หลายรอบเนี่ยคือหลายรอบเนี่ย
ตัวใดก็น้องเบลรับสายเขมร
103 กับ 258 จ้า
ตัวเน้นครับ ตัวเน้น
103 103 นะคะ แล้วก็ 030128
โอเคครับ
แค่นี้จ้า
คนน่ะเจ๊ตังบ้านมาแต่ว่าได้ไปแล้วปล่อยก้อนหมู่แล้วเจ๊ตัง
ขอบคุณน้องเบลมากๆค่ะ ขอบคุณ FC นะคะ
ค่ะ
เจ๊ตังมาวันหอดแต่ว่าปล่อยก้อนหมู่แล้ว
นะคะ
โอเคนะคะคุณผู้ชมขออนุญาต
เป็นเร็ว
ลงเวทีก่อนด้วยจ้า ดูทาง YouTube ไม่ปลอมค่ะ ใช่